สวัสดีค่ะ ชื่อมัมนะคะ อาริยาเกิดผลค่ะ เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดค่ะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่เชียงรายก็ประมาณปีนี้เข้าปีที่สามแล้วค่ะ ก็ตอนที่มาอยู่ช่วงแรกๆก็เรียกว่าดันทุลังก็ว่าได้ค่ะว่ามาทำไมมาอยู่ทำไมจะอยู่ได้เหรอคนเดียวมาอยู่เพื่ออะไรทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่คือความรู้สึกก็คือ มันอยู่ไม่ไหวแล้วอะกรุงเทพอะมันรู้สึกว่าทำงานก็มันเหมือนมันตันแล้วอะมันไม่มีทางไปแล้ว แล้วก็เหนื่อยอยากพักอยากมาทำอะไรที่ตัวเองรู้สึกว่าอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอ่อหนีมาจากเมืองกรุงแล้วก็มาอยู่ที่เชียงราย พอมาอยู่ที่นี่ก็ขายของแบบพวกผลไม้ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย พอหลังๆคนมันเริ่มทำเยอะขึ้น เราก็เลยเอ่อรู้สึกว่าเราก็ขายไม่ดีแล้วทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยน มันก็มีช่วงขึ้นๆลงๆขึ้นๆลงๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไปต่อได้หรือเปล่าช่วงปีที่สองพอสักพักหนึ่งก็เริ่มมันเหมือนมันเริ่มมีทางออกมากขึ้นก็คือได้เจอได้รู้จักคนเยอะขึ้นนะคะ ก็จะมีน้องๆที่อยู่บนดอยเข้ามาทำงานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งอะค่ะเราได้ขึ้นไปทานข้าวบนบ้านเขา ซึ่งพื้นเพเขาเป็นคนชาวลาหูอย่างเงี้ยค่ะ พอทานปุ๊บมันเป็นเหมือนต้มอะไรสักต้มหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ทานเข้าไปแล้วรู้สึกเฮ้ยทำไมมันหอมมากเลยอะเนื้อหมูมันแบบหอมแบบสโมกอะมันเป็นเหมือนแบบเหมือนเบคอนของเมืองนอกอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมาก เราก็เลยแบบมานั่งคิดไปคิดมาคิดไปเออลองทบทวนสูตรนี้อยู่ประมาณแบบเป็นเดือนๆนะคะทำล็อตหนึ่งล็อตสองล็อตสามดีแล้ว เราก็เลยทำ product นี้ออกมาค่ะ พอทำปุ๊บมันก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ที่สำคัญคือวันนี้ค่ะ เราจะพาคุณไปดูตั้งแต่ขั้นตอนในการที่เราเข้าไปเลือกหมู ขั้นตอนวิธีการหมัก ขั้นตอนการย่างของเรานะคะ เราไปดูกันค่ะค่ะเรามาถึงหน้าร้านหมูอินเตอร์แล้วนะคะ ร้านเขาสดสะอาดได้มาตรฐานห่วงใยผู้บริโภคค่ะ แล้วก็เขาก็มีนี่ที่ล้างมือให้อยู่ข้างหน้าร้านด้วยนะคะ เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อน แล้วก็เขาก็จะมีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ มีเจลแอลกอฮอล์ให้เรานะคะอ่าล้างมือสะอาดแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เลือกหมูทีละชิ้นทีละชิ้นเลยค่ะ ไปค่ะนี่ค่ะ เพื่อความสะอาดของทุกคนนะคะ เราก็ใส่ถุงมือด้วยค่ะ เรานะคะก็บางคนก็ขอมันน้อยๆ บางคนก็จะบอกว่าขอมันกลางต้องจดไว้ว่าใครชอบแบบไหนอะไรอย่างนี้เนาะได้ค่ะ ตามใจทุกอย่าง อยากได้อะไรบอก เดี๋ยวจัดให้ยังไม่ได้อ่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ภารกิจในส่วนของเรื่องการซื้อหมูนะคะ ขึ้นรถมาเราก็ต้องฉีดแอลกอฮอล์ป้องกัน เชื้อโรคต่างๆ เดี๋ยวเราจะฉีดให้ตากล้องด้วยนะคะ สินค้าของเราตอบโจทย์ในยุคนี้มากค่ะ สะดวกสะอาดสบาย เพียงแค่ฉีกซองเข้าไมโครเวฟไฟกลางหนึ่งนาทีก็ทานได้แล้วค่ะ สนใจติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้า หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ